นี่นายไม่ได้ยินเหรอ ก็เหนือบอกว่าเหนือไม่อยากทำอ่ะ
พอนพดลใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา
มึงอย่าคิดว่าไอ้เหนือเมฆมันเป็นคนง่อยๆนะเว้ย แต่เรื่องบนเตียงมันนะ เด็ดมากทั้งลุกทั้งหลับ
ฉันไม่ปล่อยให้แกใส่ร้ายเหนือเมฆหรอก
แม่งเอ้ย
ที่กูสั่งสอนมึงไปรอบก่อน มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม
พี่
อยากไปหาเขา
เรารีบกลับมาเถอะ
เหนือเมฆ
ฉันได้ยินปินบอกว่า พี่เข้าโรงพยาบาล